Listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own
เฮ้ยใส่เซตอะไรเนี่ยเฮ้ย
Do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
แตก ไอ้เหี้ยกว่าจะตาย น้ำหูน้ำตากูเล็ดหมดแล้ว อ่าสวัสดีครับวันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟป๋องแปงนะป๋องแปงสี่ โอเคไปแบบรวดเร็วเลยจะได้ชมคลิปกันยาวๆมีนี่โปรโมชั่นครับมีโปรห้าสิบ สามร้อย ปืนห้าร้อยแล้วก็เป็นเซตพันครับสูงสุดแล้วก็มีตัวละครตามนี้เลย ตัวห้าร้อยแล้วก็ตัวพันนะครับไอตามสตรีมเมอร์หรือไม่แน่ใจว่าตามคนทำคลิปเนี่ยว่าได้ตามนี้หรือเปล่านี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของฟาร์มเนี่ยก็ ประมาณนี้เลยโอเคจะขึ้นรูปแป๊บแป๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไปชมคลิปกันดีกว่าแบบรวดเร็วผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ข้างล่างนะครับ โอ้วันนี้มาล่าเติ้ลนะครับเติ้ลบ่าวว้าว สุดหล่อต่อยตึง ภาพสวยโอ้ย ไม่ขึ้นละ
มาแล้วขึ้นมาแล้วแบงค์ มันขึ้นมาแล้วน้อง
วันนี้เวลาเติ้ลนะอันนี้อาจจะได้เสียงพี่เติ้ลบ่าวว้าวหน่อยนะครับ มันเขาเฮ้ยผมเปิด ผมเปิด stream ให้อยู่ เปิดฟังเสียงเอาไว้
เสียงน้ำ น้องแจ่ม
stream เขา delay นานจัด
ชั้นสอง
ดักไม่ได้หรอก
เดี๋ยวกูย้อย
เฮ้ย
สองไป โดดเข้าห้องแล้ว
ลงไม่ได้
แตกหนึ่ง
มันขึ้นบันไดแดงใช่ไหม
โอ้ ปั๊มยาไม่ติดไอ้แบงค์
เอ้า
กูไม่น่าดองยาเยอะเลยน้อง ไปน้องชายรอพี่ก่อนน้องใส่แม่งดีแบงค์
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้พับจอไอ้สัตว์
มาแคนมาแคนดิ
ฮะ เกือบขิด
เล่นแนวนี้
กูรีบไปหน่อยวะเฮียตายเลย เผา
ตายสอง
ยิงง่ายยิงง่ายยิงง่ายเมื่อกี้ไม่ได้ปั๊มยาสวนมัน
เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้พับจอเย้ย
มึงไหวไหมมึงไม่ไหวเดี๋ยวกูใส่กูนั่นแหละกูได้ไม่ต้องพึ่งมึงกูพึ่งตัวเองละมา
กูงงเลย พับจอเฉยเลยยิ้มนะ
โอ้ยข้างล่างสามตัว
จะจะบอกว่าเป็นแนวก่อนก็ไม่ได้
รอบก่อนมาเล่นอ่ะสบายสบายเลยหนึ่งหนึ่งกินนิ่มเนี่ยเซเว่นเนี้ยจำได้
โอ้สองตัว
จะไม่แม่น
โอ้โห เยอะไปมุ้ย
หามันจะเล่นในบ้าน
เออดิ
ของกูระเบิดแน่นอน
ห้องไหนวะ
ครับ
หลานก็คือลูกของน้องพี่ใช่ไหม
ครับ ค่อยๆไต่นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
อ้าวทำไมพี่ไม่มีสักทีล่ะ
ค่อยๆไต่ไปนะครับ
เชี่ยน้อง ตัวเองยังไม่รอดเลย
แตก ไม่ดิ เฮ้ยเฮ้ย
แล้วน้องพี่ทำงานแล้วเหรอ
เนี่ยตายหนึ่งไม่รู้
ฮะ เออไม่ใช่พี่ โอ้โหก็ท้ายหนึ่งก็ตกใจ
อุ้ย ของเต็มตัวระเบิดเต็มแปรแล้วก็ลากือ
เฮ้ยคนหล่อยอ่ะ
นี่หัวหนึ่งแล้วหัวหนึ่งแล้ว
ไอ้แบงค์
คือไม่ตรงนะครับเซิร์ฟนี้
พี่ห้องนั้นสอง
จ้า
สอง เฮ้ยพี่ไม่โดดสูงห้าเหรอ
รอให้แล้วน้องอ่ะมึงรอรับเลย
อยู่ไหน
เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ย
ไม่ลง
ติดไฟฉายเหรอวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยทำไมกูโง่จังวะไอ้สัตว์ติดโล่ขังตัวเองไอ้เหี้ยเอ้ย อ่า แต้นครับมาสองตัวนะเมื่อกี้ ผมเห็นอยู่ ยิงฟรีสปอร์ต เฮ้ยปืนแปลกๆ เฮ้ย อะไรวะไม่ได้โชว์เลยอะ คือห้าร้อยนะครับ แตกหนึ่ง ไล่ไปแล้วไล่ไปแล้ว ครับ ครับ ไปแล้วจ้า มันเอาปืนอะไรมาเล่นอ่ะ เฮ้ยหลังเข้าเฮ้ย ใช่เหรอวะกูคิดเองวะ โอ้โหเอาของใหญ่กันมาเล่นเลยวะ ปิดไฟฉายเนี่ยน่าเกลียดจัด โอ้โห งงงง ไอ้เหี้ยใครจะไปทู่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาของใหญ่บ้างนะครับ ใจเย็น เอ้ายังไม่ถึง เย้ยหาตีนว่ะเมื่อกี้
หน้าสะบัดไปเด้
แตก ฟาร์มยากนะใช่ปะ damage สองร้อยสามสิบ damage สองร้อยได้ฟาร์มยากครับ ของจริง เก็บของก่อน ที่อะไรอ่ะแรงจังวะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ปืนอะไรอ่ะ โคตรแรง เกือบขีดอ่ะ
ฝากลูกเมียข้าด้วย
เฮ้ย เล่นพันกันเลยนะเมื่อกี้ แม่งเอาพันมาตบ ไอ้อาร์ตรับไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าพันหัวกี่เมตรตายวะ เยส พี่เติ้ลยิงได้ว่ะ พันแตกนะครับ ใช่เปล่าไม่รู้แต่เราอ่ะมือที่สามฟักเกอร์มาฟัก ที่ไหนวะ เอ้ากูวิ่งต้องนานไอ้เหี้ยอยู่ไหนกันวะ อย่าบอกนะอยู่ตึก ไอสัตว์กูวิ่งต้องนาน ไปอยู่ตึกใหญ่เฉย เราต้องจูงนะครับเราเป็นมือที่สามฟักเกอร์ เขาเป็นสตรีมเมอร์เราเป็นมือที่สาม ปืนไม่ตรงด้วย พันสองตัว สามตัวปะวะพัน โอ้โห ใครไหวอ่ะเฮ้ย ใครไหวไปก่อน แอดขอจุก เราไม่รู้นะว่าหัวกี่เม็ดอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ะ ต้องลองละ พี่เติ้ลมีตี้ ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกูไปไหนก็เจอแต่ตัวค่ะเลยไม่รู้เจอไปหมดเลย เอาอะไรไปชนะ นิดนึงนะ เราต้องเป็นมือที่สามครับต้องใจเย็นนะไอ้อาร์ตด้วยไอ้เกอ เกอต้องใจร่มๆนะ ยิงไม่ค่อยเข้านะครับเมื่อกี้ ต้องรอรอรออย่างเดียว กูไม่ได้ส่งไม่ได้ยินเสียงไอ้เหี้ยอะไรเลย โอ้นั่นนั่นชั้นห้าชั้นห้า ขึ้นไปก็ตายอ่ะ ลองจุกสองหนึ่งให้ดูนะ ผมจะบอกกันแล้วนะครับ มือที่สามมาฟัก <laughs> ยิงกูไม่โดนเลย ปืนมัน เฮีย ช่องเราขึ้นชื่อขึ้นชื่อว่า นักจุกระดับชาตินะครับไม่ต้องกลัว ไม่ใช่ใครตั้งให้กลัวไม่มีหรอก เฮ้ยเฮียเฮ้ย อะไรอ่ากูว่าแล้วเพื่อนนึงมาซ้อนเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนมันนี่หว่า หัวสาม ไม่ตายหัวสามไม่ตาย โป อันน่าจะถึกนะครับไม่ วีไม่โดนเลยเฮีย เนี่ยตั้งหลักกัน นี่ยิงฟรีมาฟัก พวกมึงต้องตายทุกตัว เฮ้ยไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย <laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ยมาดิมาดึงดึงดิเดี๋ยวมา แตกหนึ่ง เข้ามาเข้ามาเฮ้ยไม่เก็บเซตเร็ววะสามร้อยเลยนะเฮ้ย เทพเจ้าเล่นมุม ไม้ตาย หัว ตัวตัว เราสามเราย่อมดีกว่า ถ้าปืนตรงนะไอ้เหี้ย เออเกือบตาย อาจจะไม่ค่อยพูดนะครับ หนึ่งหนึ่งแล้ว มาดิ เขาไม่ดันบ้างเลยขอให้เราตามอย่างเดียวเลย เฮียกูเหนื่อยแล้ว เฮ้ย อ่าช็อตนี้อีกแล้ว โชโง่โชโก้ไปที กูเหนื่อยจะไล่แล้วไอ้เหี้ย เม็ดแบบนี้ตายไหม ไม่ตาย เฮ้ยมันถึกไปไหม เฮ้ยใส่เซ็ตอะไรเนี่ยเฮ้ย
หน้าสะบัดไปเด้
แตก ไอ้เหี้ยกว่าจะตาย น้ำหูน้ำตากูเล็ดหมดแล้ว อ่า เฮ้ยโหตก เออเหนื่อยว่ะ
ฮัลโหลครับสองสองไหมครับ ฮัลโหลบนตึกอะสองสองไหม
ตัดไปตอนเก็บของเนาะ มาครับห้องหนึ่งหนึ่งนะครับกับพีเตอร์สุดหล่อสายตึง สถานี้ เราจะชนะหรือเราจะแพ้ ต้องมาดูกัน เขาเปิดหัวกูก่อนเลย เฮ้ยกันหนึ่งนี่ไม่โดนเลย อือเกือบได้ ปืนมันไม่ตรงอ่ะ เฮ้ยโคตรถึก อุ้ยเปิดหัวกูทุกเม็ด เฮ้ยยังไม่โดน เฮ้ยปั๊มยาเร็วไปเปล่ากูน่ะ ไม่ไหวว่ะปวดนิ้ว แตกพันแตก พี่เติ้ลแตก หยอกหยอกโอเค มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ไว้ติดตามคลิปหน้านะว่าจะไปเซิร์ฟไหน ขอบคุณครับผม